Unbox Oppo Reno เจ็ด ห้า จี
smartphone ที่สามารถถ่ายวิดีโอ Portrait ได้ดีที่สุด
สวัสดีครับ พี่หลามกับน้องดรีมนะครับ วันนี้ Oppo ได้ทำการเปิดตัว smartphone รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ นี่คือ
Oppo Reno เจ็ด ห้า จี ตัวนี้บอกเลยพี่หลามเขาเน้นในเรื่องของการถ่ายวิดีโอ
ครับ
Portrait ที่สามารถทำได้ดีมากๆ มันดีเหมือนกับว่าเป็นกล้อง ดี เอส แอล อาร์ มืออาชีพเลยนะตัวนี้
ขนาดนั้นเลยทีเดียวนะครับเห็นกล่องนะครับก็รู้สึกตื่นเต้นแทนแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามีเลขเจ็ดเด่นเป็นสง่าตรงนี้เลย
ค่ะ เออ ใช่
มันทำให้ผมนึกว่าเราน่าจะไปเชิญหลายๆคนมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าพรีเซนเตอร์ให้กับมือถือรุ่นนี้
ใครบ้างคะพี่หลาม
เอาใครดี เอาเอาคุณเจตลินไหมก็ผมเป็นคนชอบเจตเย้
เอา อ่ะ เอ
นะฮะหรือว่าเอาพี
ใคร
เอส เจ็ดวิ
เพียเจ็ดได้ได้อยู่เลขเจ็ดค่ะ
โอ้โหเล่นมุกกันสนุกสนานเลยนะฮะหรือจะเอาอีกคนหนึ่งศิลปินเมืองนอกเลย
ค่ะ อ่ะนำเมืองนอกเลย
คนนี้เขาชอบทำท่านี้ครับ
ชัวร์เลย The Hulk ใช่ไหมคะพี่หลาม
ไม่ใช่ <laughs> โอ้ยท่านี้มีอยู่คนเดียว
อ๋อ
คริสเตียโนโรนัลโดนี
เอาข้างหลังข้างหลัง่เขาเป็นเลขเจ็ด
นักฟุตบอลเบอร์เจ็ดนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะทำการแกะกล่อง Oppo Reno เจ็ด ห้า จี ให้คุณได้ชมกันครับไปเปิดเลยครับน้องดรีม
ค่ะ
นี่ นี่คือหน้าตาของ Oppo Reno เจ็ด ห้า จี
เย้ สวยมากดีไซน์คือเห็นแล้วก็รู้สึกว่าชอบเลยนะ อย่างชื่อสีตัวนี้ก็คือมีชื่อสีว่า Starry Black มันก็จะมีความดำๆกลืนๆกับสีน้ำเงินค่ะ ก็คือเป็นการไล่ gradient สลับกัน ก็คือดำไม่สนิทพี่หลาม
เป็นสีดำที่ไม่ดำ
เกสโนวา
<laughs>
ซึ่งพอโดนแสงเห็นไหมเพราะมันจะมีความแบบเล่นแสงสวยงามมากๆค่ะ แล้วพอมองลึกลงไปมันจะมีความระยิบระยับวิบวับด้วย ตัวนี้ก็คือเป็นเทคโนโลยี Oppo Glow ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินว่ามันมีชื่อว่า Reno Glow แต่ Oppo เขาบอกแล้วค่ะว่าหลังจากนี้เนี่ยเขาจะนำเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยไปใส่อยู่ใน
ครับ
smartphone ซีรีส์อื่นๆ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่จำกัดว่าจะต้องอยู่เฉพาะ Reno แล้วนะ หลังจากนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็น
อืม
Oppo Glow นะคะฝาหลังแบบนี้เนี่ยอยู่ในมือถืออีกหลายๆรุ่นของ Oppo เลย
นี่เปลี่ยนชื่อกันตั้งแต่รุ่นนี้เลยเป็น Oppo Glow นะครับ
ใช่
สิ่งที่ผมชอบมากๆก็คือแผงกล้องนะครับคุณผู้ชมนี่แผงกล้องเป็นสีเดียวกับตัวเครื่องเลยนะฮะนี่ฮะ
อ่ากลมกลืน
แต่ สิ่งที่สะดุดตามากๆ คือขอบของแผงกล้องครับ พอเราดูเข้าไปใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวผมทำกล้อง macro เข้าไปให้ดูนะฮะ โอ้โห จะเห็นว่าขอบของแผงกล้องเนี่ยที่ยกขึ้นมาเนี่ยเขาออกแบบให้เป็นเหมือนแบบใสๆมองเข้าไปทะลุได้
มีความเปลือยๆค่ะ
เออมีความเปลือยอยู่ข้างในเหมือนจะมองเห็นชิ้นเลนส์อยู่ด้านในนะครับ แต่ก็
อ๋อ
ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ซึ่งเป็นดีไซน์ที่แปลกแล้วก็ดูสวยนะทำให้ตัวฝาหลังตัวนี้ดูมีอะไรเยอะขึ้นมากเลย
ค่ะก็คือเป็นจุดเล็กๆแต่ก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจส่วนความบางของตัวนี้ก็คือเขาบางเพียง
นะครับ
เจ็ดจุดแปดหนึ่ง มิลลิเมตร โหคือจับแล้วก็รู้สึกว่ามันบางเบาจริงๆนะคะแล้วก็หนักแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามกรัมเท่านั้นก็คือเป็นดีไซน์ที่ต้องบอกว่าบางเบาพกพาง่ายใช้งานได้สะดวกดีนะคะ
จุดเด่นของ Oppo Reno เจ็ด ห้า จี ก็คือเรื่องของการถ่ายวิดีโอ Portrait ครับ
ใช่แล้วค่ะ อย่างที่บอกไปเขาก็เลยจัดเต็มตัวฟีเจอร์ที่ช่วยให้การถ่าย Portrait Video เรามันดูมีความมืออาชีพมากยิ่งขึ้นเหมือนถ่ายด้วยกล้อง ดี เอส แอล อาร์ เลยตัวแรกก็คือเป็น
ฮะ
Bokeh Flare Portrait Video ซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่าเขามีมาตั้งแต่รุ่น Reno หก Series แล้วนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือจะเป็นการอัปเกรดขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้วง bokeh ข้างหลังเนี่ยมันมีความตัดได้แม่นยำมากขึ้น ให้ bokeh ที่แบบเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นค่ะ
อื้อหือ
รวมไปถึงนอกจากวิดีโอแล้วเนี่ยภาพนิ่งก็สามารถถ่ายได้ดีด้วยโหมด Portrait ที่มีการอัปเกรดจากเดิมขึ้นเช่นเดียวกันนะคะบอกเลยว่าถูกใจสาวๆแน่นอนคือดิมก็รู้สึกว่า happy แล้วอ่ะ
อืมถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับ จะถ่ายวิดีโอ Portrait แบบนี้นะครับ ต้องใช้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ เลยนะ แล้วก็ต้องเลนส์ที่มีรูรับแสงกว้างมากๆนะถึงจะสามารถทำหลังละลายเป็นวุ้นแบบนั้นได้
ค่ะ อืม
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วครับ
ใช่
คุณสามารถทำได้บนโทรศัพท์มือถืออย่าง Oppo Reno เจ็ด ห้า จี ตัวนี้เลย สเปคเป็นไงครับน้อง Dream
สเปคตัวนี้นะคะชิปเซ็ตเป็น MediaTek Dimensity เก้าร้อยค่ะ
อื้อหือ
RAM แปด กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก
โอ้โหรอมใหญ่มากให้มาเยอะจริง
ใช่ค่ะและยังสามารถเพิ่ม expansion RAM ได้สูงสุดถึง ห้า กิกด้วยกันค่ะ
แบตเตอรี่นะครับให้มา สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์มาพร้อมกับชุดชาร์จ SuperVOOC ที่มีกำลังไฟชาร์จสูงถึง หกสิบห้า วัตต์
โอ้โห
ชาร์จเร็วชาร์จแรงชาร์จแซงทุกคนเลย ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ สามสิบเอ็ดนาที
โหจริงเหรอโอ้โห
smartphone ยี่ห้ออื่นยังได้ครึ่งเดียวอยู่เลย
แค่กระพริบตาก็เต็มค่ะ
ตัวนี้เต็มร้อยแล้ว สุดยอดมากๆ ทั้งหมดนี้มาบน Android สิบเอ็ด กับ Color โอ เอส สิบสอง ครับแอบกระซิบเรื่องราคานิดนึงนะครับ
ค่ะ
Oppo Reno เจ็ด ห้า จี ตัวนี้นะครับ ได้ข่าวมาว่าน่าจะเปิดตัวมาเนี่ยราคาประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท เดี๋ยวรอเขาเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งนะผมแต่ว่าประมาณนี้แหละ
ต้องรีบจองแล้วค่ะเพราะของแถมเขาต้องบอกว่าโดนใจมากค่ะไม่ว่าจะเป็น อี วี ไอ พี Card นะคะประกันจอแตกประกันตัวเครื่องรวมไปถึงหูฟัง True Wireless ไร้สาย Oppo Enco Buds ตัวจี๊ดจาก Oppo นะคะทั้งหมดเนี่ยรวมมูลค่าของแถมกว่า หกพั พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ในงานเดียวกันนะครับ Oppo ยังได้ทำการเปิดตัว Reno เจ็ด Pro ห้า จี ด้วยนะครับ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ รูปทรงจะเป็นเหลี่ยมๆหน่อยนะครับ แล้วก็มีจุดเด่นตรงแผงกล้องหลังเนี่ยจะมี แอล อี ดี Ring Light ให้ความสว่างมาเป็น Notification นะครับ ลวดลายฝาหลังก็จะเป็น Oppo Glow แล้วก็มีเทคโนโลยี แอล ดี ไอ นะครับ Laser Direct Image ที่จะให้ลวดลายที่สวยงามแบบนี้เลย สเปคคร่าวๆนะครับ Dimensity หนึ่งพันสองร้อย RAM สิบสอง กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก คาดว่าราคาของ Oppo Reno เจ็ด Pro ห้า จี นะครับ จะประมาณ สองหมื่นสองพัน กว่าบาท และผู้ที่ Pre-order นะครับ จะได้รับของแถมเป็นบัตร อี วี ไอ พี Card และหูฟัง Oppo Enco Air สอง อื้อหือตัวนี้เป็นหูฟังรุ่นใหม่ที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้ด้วยนะ รวมมูลค่าของแถม หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สุดยอดจริงๆ พลาดไม่ได้ unbox ให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวติดตามชมคลิปรีวิวเต็มของ Oppo Reno เจ็ด ห้า จี เร็วๆนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหน
รีบไปรีวิวค่ะพี่หลามก็ไม่ทัน
โอ้โห ขยันจริงๆ รอติดตามชมนะครับ